ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชม และแฟน Facebook และเพื่อนสมาชิกของช่างสอนทุกท่านครับ วันนี้ ช่างสอนวงสว่าง นำเทปวิดีโอมานำเสนอท่านอีกชุดหนึ่ง เป็นรถ X1R 135 คาบูนะครับ คันนี้เป็นรถเดิมๆมา เป็นรถของคุณตุลานะครับ รถของคุณตุลา แห่งดอนเมือง ได้นำรถมา อัพเครื่องยนต์ อัพเสื้อสูบเป็น R15 นะครับ เป็น R15 เสื้อลูกแคมครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ด้วยครับแผ่นคลัตช์ไหม้หมด เสียหมดเลยครับ คลัตช์ลื่น ตอนนี้ช่างสอนจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแผ่นเหล็กแผ่นคลัตช์เปลี่ยนหมดเลยครับ คันนี้เป็นรถมาเดิมๆนะครับ แต่ว่ามีแต่ง เกียร์โยง เกียร์โยงก็สวยนะครับของ Yamaha ของ X1R ตามรุ่นเลยครับ เป็นรถล้อแม็ก เป็นรถล้อแม็กมา แม็กหน้าหลังครับ แล้วก็มีแต่งนิดหน่อยกระจกมองหลัง ครับ เป็น Yamaha ของแต่ง ครับ ไฟหน้าพวกอะไรก็เดิมๆครับ ครับนี่เกียร์ด้านเบรก แผงเกียร์โยงด้านเบรกนะครับชุดโยง คันนี้เป็นรถท่อเดิม ครับ ยังไม่ได้ผ่า คอก็คอเดิม ครับ คอเดิม คอหน้าเล็กนิดเดียวเอง มันเป็นของเดิมอยู่ ครับ แต่ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วแผ่นคลัตช์ก็เปลี่ยนแล้ว ก็ไม่ลื่นแล้วครับ อันนี้ก็ได้ล้างเครื่องข้างในสกปรกมาก ล้างให้สะอาดแล้วดีแล้ว พร้อมใช้ ก็รอแต่เจ้าของคือคุณตุลา เขาก็จะ มารับรถ กลับไปใช้คาดว่าคงมาวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ผมก็ช่างสอนวงศ์สว่าง ก็นำเสนอคลิปวิดีโอคันนี้ ซึ่งได้อัพเครื่องยนต์ เสื้อสูบ R15 เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสื้อลูกแคม ชุดเต็มนะครับ ตอนนี้ก็ให้ฟังเสียงดูนะครับ เป็นท่อเดิมๆเงียบๆ ครับ ครับ ก็เงียบครับ แต่เครื่องยนต์นี่ครับ เงียบเหลือเกิน ครับ เงียบตามสไตล์ช่างสอนเงียบกิ๊บๆครับ ก็ รถสบู่ง่ายครับ จบไวจบง่าย นี่เหลือแต่รอเจ้าของมารับก็คงจะดีแล้วล่ะครับ คันนี้ก็เพิ่งซื้อมาไม่นาน แล้วพอดีก็มี จังหวะแบบ เครื่องก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะก็เลยมาอัพเครื่องยนต์ก็เลยแล้วก็คลัตช์เสียก็เปลี่ยนคลัตช์ใหม่ ครับ หวังว่าเจ้าของรถก็ คงจะได้มานำไปใช้ด้วยความสุข สบายใจนะครับ รถดีเครื่องเงียบเร่งดี ครับทุกอย่างดีหมด ทุนเดิมก็ดีโซ่สเตอร์ใช้ได้ยางใหม่ครับ ก็จบง่ายๆ ครับ ก็คงต้องจบวิดีโอคลิปวิดีโอ ชุดนี้เพียงเท่านี้ นะครับ โอกาสหน้า มีคลิปดีๆก็จะนำเสนอเข้าใจว่าคันต่อไปคงจะเป็น Exciter ที่ทำเป็น200 cc หัวฉีด10 รู ลูก66 มิลนะครับ กำแต่งขยายวาล์วครับตอนนี้ฝาสูบรู้สึกว่าจะเสร็จแล้วพรุ่งนี้จะได้ประกอบถ้าประกอบแล้วเมื่อไหร่ยังไงก็จะได้นำเสนอคลิปท่านผู้ชมสำหรับ ท่าน ผู้ชมและก็แฟน Facebook ที่รอคอย ชมคลิปวิดีโอชุด Exciter 200 cc ก็อาจจะไม่นานครับ ไม่เกิน2 วันครับจบเรียบร้อยอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอชุดนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน นะครับ ขอบคุณมากจากช่างสอนวงศ์สว่างสวัสดีครับ